วันอาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็นวันแม่ของญี่ปุ่นนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็ให้ลูกๆนะคะทำการ์ดให้แม่เนาะเคจิก็ทำอันนี้มาให้แม่นะคะ อันนี้บอกว่าเคจิบอกว่าเป็นของขวัญให้แม่นะคะ นี่เขาก็วาดรูปเขานะคะ อันนี้วาดหน้าเคจินะ เคจิบอกว่ามีหน้ามีตาเนาะแล้วก็มีผมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคำที่เขาพูดนะคะ <laughs> ねえねえ、ママ大好きと愛してるどっち？
愛してる。
あー、誰愛してる？
ママ。
ありがとう。ケイジも愛してるよ。